สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ เคลียร์ชัดครับไม่จ่ายซ้ำซ้อน 16 มิถุนายนมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติเยียวยากลุ่มเปราะบาง 6.7 ล้านคน คนละ 3,000 เริ่มจ่ายมิถุนายน 2563 นี้ครับ รายละเอียดครับ มติครม. 16 มิถุนายนวันนี้เห็นชอบอนุมัติเยียวยากลุ่มเปราะบางจำนวน 6.7 ล้านคน นะครับ 1. กลุ่มเด็กนะครับแรกเกิดถึง 6 ปี เยียวยา 1.3 ล้านคนนะครับ 2 กลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเยียวยา 4 ล้านคน แล้วก็กลุ่มผู้พิการจำนวน 1.3 ล้านคน รวมทั้ง 3 กลุ่มก็ประมาณ 6.7 ล้านคนเศษๆนะครับโดยจะได้คนละ 1,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือนตั้งแต่พฤษภาถึงกรกฎาคม จะจ่ายเดือนมิถุนายนนี้นะครับ 2,000 บาทและจ่ายกรกฎาคมอีก 1,000 บาท ส่วนวันจ่ายจะจ่ายวันที่เท่าไหร่กระทรวงพม.จะออกมาแถลงข่าวอีกครั้งนะครับ งบประมาณในการใช้ในการเยียวยามาตรการนี้ 20,000 ล้านบาท นี่คือรายละเอียดสำหรับวันนี้นะครับทีนี้มาฟังวิเคราะห์ครับ เดิม กระทรวงพม.เคยเสนอเข้าที่ประชุมครม.และอนุมัติไปแล้ว1ครั้งครับครั้งก่อนซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ นะครับในหลักการและให้ไปพิจารณากันระหว่างกระทรวงพม.กับกระทรวงการคลังให้ไปพิจารณาถึง หลักการหลักเกณฑ์วิธีจ่ายวันที่จ่ายนะครับตอนนั้นบอก13 ล้านคนนะครับ แต่พอไปพิจารณากันใหม่เสร็จสรรพนะครับ กระทรวงการคลังบอกไม่จ่ายซ้ำซ้อน นะครับ แล้วก็ไปประชุมคณะกรรมการเยียวยากันใหม่เมื่อ4 มิถุนาก็ไม่ให้จ่ายซ้ำซ้อนเสร็จแล้วก็มานำเข้าคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการเงินกู้ ก็เห็นชอบไม่มีการจ่ายซ้ำซ้อนนะครับจึงสรุปออกมามติที่ประชุมครม.วันนี้มีมติอนุมัติแล้วนะครับ ก็คือ จากเดิมครับ กลุ่มเด็กนะครับ กลุ่มเด็กกระทรวงพม.มีข้อมูลอยู่ในมือ 1,450,000 กว่ารายนะครับ ต้องตัดออกไปหลายรายเหมือนกันเพราะซ้ำซ้อนกับมาตรการอื่นไปแล้วเขาไม่จ่ายซ้ำซ้อนกับคนที่ได้รับมาตรการอื่นไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรเราไม่ทิ้งกันหรือซ้ำซ้อนกับมีสิทธิ์ประกันสังคมมาตรา 33 ก็ไม่จ่ายก็จะเหลือ 1.3 ล้านคนเท่านั้นที่จะได้รับจากกลุ่มเปราะบางนะครับ กลุ่มผู้สูงอายุยิ่งไปกันใหญ่เลยครับเกินครึ่งเลยครับ ผู้สูงอายุเนี่ยมี เกือบ10 ล้านคนนะครับข้อมูล แต่จะได้รับเยียวยาเพียง4 ล้านคนเพราะ นอกนั้นจะได้เยียวยามาตรการอื่นไปแล้วไม่อาจจะเป็นเกษตรหรือเราไม่ทิ้งกันนะครับก็จะได้จากกลุ่มเปราะบาง4ล้านคนนะครับทีนี้กลุ่มคนพิการตัวเลขกลมๆจะมี2ล้าน ก็จะได้เยียวยาจากกลุ่มเปราะบางเพียง 1.3 ล้านคน นอกจากนั้นได้รับมาตรการอื่นไปแล้วนะครับจะเห็นว่าเคลียร์ชัดแล้วว่าไม่มีการจ่ายซ้ำซ้อนนะครับ จะได้เฉพาะคนที่ยังไม่ได้รับมาตรการเยียวยา อื่นๆเท่านั้นจึงจะได้คนละ 3,000 บาทนะครับก็เหลือทั้งสิ้น 6.7 ล้านคนเคลียร์ครับ ก็รอวันจ่ายวันจ่ายจะจ่ายวันไหนนั้นกระทรวงพม.จะออกมาแถลงอีกครั้งโดยเบื้องต้นนะครับในที่ประชุมครม.บอกว่า จ่ายภายในเดือนมิถุนายนนี้ 2,000 และเดือนกรกฎาคม 1,000 อันนี้เป็นเงินพิเศษ ส่วนเงินเดิม ที่ยังเคยได้รับทุกเดือนก็ได้รับตามปกติไปอันนี้เคลียร์ชัดแล้วครับวันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นแน่นอนครับ สวัสดีครับ